ผมหลาจาก Carsideteam ครับ คลิปนี้เรามาพรีวิว Hilux Revo Z Edition MY 2024 ปรับอุปกรณ์ในปี 2024 รอบนี้มีความน่าสนใจอย่างไรคลิปนี้เราลงรายละเอียดให้ทุกท่านได้ชมกันครับ ก่อนที่เราจะเล่าในเรื่องของรายละเอียดตัวรถนะครับ เรามาพูดถึงขุมพลังกันก่อนเลย ขุมพลังของ Hilux Revo Z-Edition ตัวนี้นะครับ จะเป็น 2.4 ลิตร GD Super Power นั่นเองนะครับ 150 แรงม้า แรงบิดถ้าเป็นเกียร์ออโต้ 400 นิวตันเมตร ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา 343 นิวตันเมตรนะครับ ตัวรายละเอียดเครื่องยนต์เนี่ย เอาพูดทุกอย่างเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ DPF นั่นเองนะครับ เนื่องด้วยว่ารัฐบาลได้มีการประกาศเรื่องของมาตรฐานไอเสียเป็นยูโร 5 ซึ่งมีผลบังคับใช้ในปีนี้นะครับ โดยรถที่ออกจากโรงงานนับจากนี้ต้องเป็นยูโร 5 หมดแล้ว ดังนั้นมันจะต้องมีอุปกรณ์ที่ต้องดักในเรื่องของตัวไอเสียเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แม้ว่าคันนี้จะยังไม่ได้มีตัว AdBlue เพิ่มนะครับ แต่ว่า DPF อันนี้คือติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว ก็คือจะเหมือนกับ Hilux Champ เลยนะครับ ในแง่ของรายละเอียดทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยทุกอย่างคล้ายเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากตัว Hilux Revo ที่จำหน่ายก่อนหน้านี้ ถามว่าในแง่ของคนใช้สิ่งที่คุณจะต้องทำความเข้าใจก็คือตัว DPF นั่นเองครับ ในกรณีที่ตัวรถเนี่ยมันมีไฟที่เป็นลักษณะคล้ายๆ ไฟตดอะ ถ้ามันมีสัญลักษณ์ตดออกมานะครับ คุณจะต้องไปหาที่โล่งๆ แล้วคุณกดตัวปุ่ม DPF ซึ่งจะอยู่ตรงฝั่งขวาของคนขับนะครับ กดเพื่อที่จะไล่เขม่าอีกทีหนึ่ง อันนี้แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดในกรณีที่คุณใช้รถบ่อยๆนะครับ แล้วไม่ได้มีการไปเผาเขม่านะครับ ตัวนี้ต้องกดด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่าโดยหลักการทำงานแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณกดคันเร่งเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีการปล่อยตัวพวกเขม่าอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่เพิ่มเติมนั่นเอง ถามว่า Mild Hybrid มาหรือยังในยุโรปใช้แล้วนะครับ แต่ว่าในบ้านเรายังไม่มานั่นเองครับ
สำหรับการเปลี่ยนแปลง Hilux Revo Z Edition ในตัว Double Cab หลักๆ ที่เห็นได้ชัดเลยคือตัวกระจังหน้า ที่มาในลักษณะแบบเดียวกับสเปคออสเตรเลียครับ แต่ในออสเตรเลียเนี่ยเขาติดตั้งในตัวยกสูง ส่วนบ้านเราเอามาติดตั้งในตัวถัง 4 ประตู และตัว Smart Cab Z Edition นั่นเอง ไฟหน้ามีการตกแต่งให้เป็นรมดำแต่ยังเป็น LED Projector พร้อม Daylight ในโครม และเพิ่มไฟตัดหมอกในรุ่น Mid ซึ่งมีให้ทั้ง 2 ประตูและ 4 ประตู Z Edition ด้วยครับ ส่วนช่วงล่างและรวมไปถึงล้ออลอยนั้นในตัว 4 ประตูจะได้ขนาด 17 นิ้ว และได้ช่วงล่างแบบเดียวกับรุ่น GR Sport นั่นเอง ส่วนด้านหลังมีการติดตั้งกันชนหลังทรงสปอร์ตแบบเดียวกับ GR Sport และตราสัญลักษณ์แบบ Blackout เพิ่มความดุดันมากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนภายในห้องโดยสารในตัว 4 ประตูนั้น แม้ว่า detail หลาย ๆ อย่างนั้นจะคล้ายกับรุ่นเดิม แต่สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุดนั่นก็คือ จอขนาด 8 นิ้วแบบ Capacitive ครับ ที่สามารถทัชสกรีนได้อย่างแม่นยำมากขึ้น แต่การเชื่อมต่อแบบสมาร์ทโฟนเพื่อเล่น Apple CarPlay หรือ Android Auto นั้นยังต้องเสียบสายอยู่ ไม่สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้นะครับ จะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมาในตัว Z-Edition 4 ประตูนั้นมีความน่าสนใจมากขึ้น ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้รถกระบะ 4 ประตู เน้นใช้งานส่วนตัว และใช้ทำธุรกิจ และสามารถตกแต่งได้ตามที่คุณต้องการนั่นเองครับ
ดู 4 ประตูเสร็จแล้วเรามาดูตัว 2 ประตูกันบ้างนะครับ นี่คือ Hilux Revo Z Edition Smart Cab นะครับในเกรด Mid อันนี้คือตัวท็อปสุดของตัวเตี้ยนะครับ คือ ถ้าคุณเห็นตัว 4 ประตูนะครับที่หน้าเปลี่ยนนะครับ Smart Cab จะได้ไหมคำตอบคือได้เหมือนกันนะครับ ก็ชิ้นชุดด้านหน้าเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยก็คือกระจังหน้าทรงออสเตรเลียนะครับชุดชิ้นบนนะครับที่เป็นส่วนด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยชิ้นบนจะเป็นสีดำเงาส่วนในตัวด้านในก็จะเป็นสีดำด้าน นะครับ ท่อนบนก็เป็นรังผึ้งนะแล้วก็มีปั๊มไฮลักซ์ใกล้ๆกับโลโก้โตโยต้านะครับส่วนชุดกันชนก็จะมีความคล้ายกับตัวปัจจุบันนะครับก็คือตัวอ่างบัวนี่แหละเพียงแต่ว่ามีการเพิ่มสันเล็กๆน้อยๆนะครับในเกรด Mid ของตัว Z Edition เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED projector นี่แล้วก็ Daylight อยู่ในตัวเลย ก็จะเหมือนกับตัวยกสูงที่แตกต่างกันเลยคือตัว Smart Cab เนี่ย จะได้ล้อขนาด 16 นิ้วนะครับก็ เป็นล้อที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับจริงๆต้องบอกว่าล้ออะไรเนี่ย มีมาให้ตั้งแต่ Revo เปิดตัวแรกๆแล้วนะครับก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโทนสีอะไรต่างๆที่จะแตกต่างชัดเจนก็คือมีการตกแต่งสีดำที่กระจกมองข้างนะครับ Badge Hilux นะครับที่ด้านข้างแล้วก็ฝากระบะท้ายมือจับประตูที่เป็นสีดำเงานะครับและแน่นอนครับ Smart Cab ก็คือประตูแคปเปิดได้นะครับ ก็น่าจะถูกใจคนที่ อยากได้รถกระบะที่แน่นอนเน้นขนของแต่ว่าต้องการความสะดวกสบายอยู่ยังไม่ได้อยากได้4ประตูนะครับซึ่ง Smart Cab ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะณตรงนี้ก็เนี่ยพื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างนะครับคุณก็สามารถที่จะนั่งแล้วก็ เอนเบาะ ได้เลย นะครับ เอนเบาะแบบสบาย ก็สบายแหละ ท่านี้เลยใช่บางคนก็รอแบบนี้นะแบบอย่างเช่นโอ๊ต <laughs> โอเค มาดูด้านท้ายกันสักนิดหนึ่งนะครับด้านท้ายจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับไฟท้าย LED อันนี้ก็ติดตั้งมาพักใหญ่ๆละนะครับ Badge Hilux แล้วก็ Hilux Revo สีดำนะครับมือจับประตูจะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ถ้าคุณสังเกต คันนี้จะไม่มีกล้องมองหลังนะครับแต่จอเครื่องเสียงเป็นทัชสกรีนให้นะดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะไปติดกล้องเพิ่มอันนี้คุณสามารถทำได้นะครับแล้วก็ ฝากระบะท้าย กล้ามเนื้อส่ง ยกไปยกมานี่กล้ามเนื้อตรงประมาณ คอไตเซปนะครับ ไบเซปอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นแน่นอนถ้าเกิดคุณยกแบบนี้บ่อยๆนะฮะเพราะว่ากระบะเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ แน่นอนมันเป็นรถที่เอาไว้ใช้ทำมาหากินเนาะมันก็จะไม่ได้มี option ความสะดวกสบายอย่างเช่นตัว ฝาท้ายที่มีผ่อนแรงนะครับมันรองรับงานบรรทุกได้นะครับ ใช่มันรองรับงานบรรทุกได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือเรายกตัวอย่างเฉยๆนะ ก็กระบะค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ใครที่จะไปทำอย่างเช่นใส่ข้อนะครับ หรือ จะไปติดตัวพื้นปูกระบะ หรือจะทำเป็นลักษณะคือตู้ทึบนี่ก็ทำได้ เพราะว่าจริงๆแล้วกระบะแคปเนี่ย ก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดคุณมองว่า เรายังเน้นในเรื่องของการใช้งานส่วนตัวอยู่นะครับ แล้วก็ความสะดวกสบาย Smart Cab ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะตัวเตี้ยอยู่นะฮะ ภายในห้องโดยสารของตัว Hilux Revo Z Edition Smart Cab ตัว Mid นะครับ ก็ ไม่ได้แตกต่างจากตัว Double Cab ที่เราพาไปดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่อันนี้เราพาให้เห็นนะว่าตัว Cab เนี่ยหน้าตาภายในเป็นอย่างไรนะครับ ก็สิ่งที่คุณจะได้นะหนึ่งเลยคือ ตัว ไมล์รถจะมีจอขนาด 4.2 นิ้วนะครับ เป็นจอ MID แบบสีด้วยนะ แล้วก็อย่างต่อมาคือพวงมาลัยนะครับ ปรับได้4ทิศทางนะครับ ทรงคุ้นเคยอยู่ แน่นอนเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ ก็จะให้เกียร์ออโต้มาให้ แอร์เป็นแบบ มือหมุนนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี VSC ให้นะครับ นี่ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ VSC มีมาให้ทุกรุ่นย่อยนะครับ และไม่ได้มีเพียงแค่ VSC อย่างเดียวนะ มีตัว TRC ก็คือ Traction Control มีตัว Trailer Sway นะครับ ก็คือตัว รักษาเสถียรภาพขณะลากจูง แล้วก็มีตัว HAC ก็คือระบบช่วยออกตัวนะครับขณะ อยู่บนทางลาดชันนะครับ ก็ตัวนี้จะมีมาให้ นะฮะ ตัวนี้ Airbag จะได้เป็น 3 ลูกนะครับสำหรับตัว Smart Cab นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีช่องเก็บของ ซึ่งก็จะมีตัว Air ก็คือจะปล่อยลมเย็นเพื่อรักษาอุณหภูมิเครื่องดื่มนะครับ ลิ้นชักต่างๆ เบาะนั่งเนี่ยก็จะเป็นผ้านะครับกำมะหยี่ ซึ่งก็ แน่นใช้ได้เลยนะครับ การตกแต่งจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันจะไม่ได้เน้นในเรื่องของความหรูหรานะ มันก็จะเน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ซึ่งส่วนนี้ Hilux Revo ก็ยังคง คอนเซปต์นะครับ แล้วก็ลูกค้าเองก็รู้สึกว่าลักษณะแบบเนี้ย ฉันโอเคมาก ก็เลยไม่ได้มีการปรับอะไรเยอะนะครับ จุดที่มีการเปลี่ยน ก็เหมือนกันตัว4ประตูเลยนั่นก็คือตัวจอ ตัวนี้เป็น 8 นิ้วนะครับ แล้วก็การทัชสกรีนเป็นแบบ Capacitive นะครับ แบบเหมือนมือถือเลย รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบเสียบสายอยู่นะฮะ ยังไม่ได้เป็นไร้สายนะฮะ ก็เรายังไม่ได้ลองเล่นเพราะว่าเขาไม่ได้เสียบกุญแจคาไว้ เราก็เลยไม่รู้ในเรื่องของ UI หน้าตาของมันเป็นอย่างไร แต่รอบนี้เนี่ยดูดีขึ้นนะ แทบจะเนียนนะครับ แต่ที่น่าเสียดายก็คือว่าปุ่มปรับเสียง มันกลายเป็นว่าคุณจะต้องมาปรับเสียงตรงพวงมาลัยแทนนะครับ มันไม่มีปุ่มหมุนเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็น 7 นิ้วนะครับ อันนี้ น่าเสียดายนะครับ แต่ว่าถ้าว่ากันโดยรวมๆนะ ข้าวของที่ปรับเพิ่มสำหรับตัวเตี้ยเนี่ยโอเคหน้าตาดูดุดันขึ้น ข้าวของที่ให้เนี่ย จอ 8 นิ้วคือใหญ่ขึ้น และความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นก็คือมีระบบ VSC มาให้ด้วย ซึ่งอันนี้ถือว่า มาเสียทีหลังจากที่หลายคนเรียกร้องนั่นเองนะครับ อันนี้ในส่วนของตัวปกตินะ จริงๆแล้วเนี่ยใน Hilux Revo Z Edition จะมี อีกหนึ่งรุ่น ซึ่งเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษที่เรียกว่า Z Runner นะครับ ซึ่งอันนี้จะมีชุดแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันจริงกันว่าเป็นอย่างไร และนี่คือ Hilux Revo Z Edition ในชุดแต่ง Z Runner นะครับ อันนี้จะเป็นออปชันเสริมนะครับ เผื่อที่ใครอยากจะได้รถที่มีชุดแต่งจากโรงงานแต่งหล่อๆเลยนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานี่สเกิร์ตนะครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตที่ติดตั้งรับกับตัวชุดกันชนหน้านะครับ ถ้าสังเกตนะตรงเนี้ย มันก็รับกันแทบจะใช้คำว่าพอดีกันเลยนะ มีสติกเกอร์สีแดงแปะอยู่นะครับ แล้วก็ตัวชิ้นสเกิร์ตตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมีครีบรับลมด้วยนะ อันนี้ก็มีความใส่ใจในเรื่องของตัวอากาศพลศาสตร์หน่อยๆนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับที่เห็นได้ชัดเลยคือล้อนะครับ เป็นขนาด 18 นิ้วใส่ยาง 255/50 R18 นะครับ ก็จะแตกต่างจากรุ่นปกติที่จะใส่ล้อ 17 นิ้วนะครับ ตัวนี้ได้ล้อจากเลนโซนะครับ แล้วก็ยางนี่ก็คือของเลนโซเลย มาทั้งชุดนะ เป็นยางโปรเจกต์ดีนะครับ แล้วก็มีเพิ่มบันไดข้างนะครับ เสริมขึ้นมานะครับ ส่วนด้านหลังอันนี้จะมีการปรับในเรื่องของช่วงล่าง คือเตี้ยลง 30 มิลลิเมตรนะครับ ก็ 3 เซนนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ Z Runner เพิ่มนะครับ นี่คือรวมๆของตัว Z Runner นะที่มีการตกแต่งเพิ่มเติม ซึ่งอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ บางคน ขับเดิมๆก็ได้ บางคนอยากได้ชุดแต่งจากโรงงาน แต่ก็ไม่รู้ไอเดียนะครับ ซึ่งในงานพรีวิวนะครับเขาก็มีโชว์ชุดแต่งอยู่นะครับ ก็เป็น 3 สำนักเขามาโชว์กันว่า เอ้ย เอา Z Edition ไปแต่งเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็ ลองดูเป็นไอเดียได้นะครับ หรือถ้าเกิดรู้สึกว่า เฮ้ย ตัว Z Runner เนี่ยก็เท่นะ ก็ไปจับจองกันได้นะครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดของ Hilux Revo Z Edition นะครับ ทั้งตัว 4 ประตู Double Cab และตัว Smart Cab นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงทั้งในส่วนของด้านหน้านะครับ มีการเพิ่มออปชันอย่างตัวจอเครื่องเสียง 8 นิ้ว และระบบความปลอดภัยอย่าง VSC TRC ที่เพิ่มมาให้ในทุกรุ่น ทั้งตัว 4 ประตู และตัว 2 ประตูนะครับ ในเรื่องของราคาเราจะแปะไว้ใน description คลิปนี้นะครับ ก็ลองไปดูรายละเอียดกันว่าในตัว 4 ประตู 2 ประตูมีการเพิ่มราคามาเท่าไหร่นะครับ นี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขับรอบรอบไปรอบไปรอบไป